สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมา ประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆจากทาง ais นะครับผมตอนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับทาง ais เขาแจก Samsung Galaxy Z Fold สี่ ห้าจี สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับก็ง่ายๆนะฮะสำหรับเดือนนี้นะครับก็ใช้ สี่ point นะครับ แลกนะครับหนึ่งสิทธิ์ลุ้นนะครับผมหรือว่าใช้บางจาก สามสิบสอง คะแนน City Reward สี่สิบ คะแนน K Point สี่สิบ คะแนนก็ได้ลุ้นนะครับแจกกันแบบพัชพัชนะครับ อ่า Samsung Galaxy Z Fold ห้าจี นะครับผม สี่สิบ รางวัลมูลค่ากว่า สองล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับใครอยากได้อ่า Samsung Galaxy Z Fold นะครับที่แบบพับได้นะครับผมแบบแบบเปิดด้านข้างอ่ะเออนะครับถ้าเท่าที่เฮียเข้าใจนะเป็นอย่างนั้นนะครับมูลค่ากว่าเครื่องละ เอ่อ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็เพียงแค่กดดอกจันห้าห้าศูนย์ ดอกจันสี่โทรออกเอ่อแล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับกดฟรีนะครับแต่ว่าคุณต้องมีแต้มอยู่ในอยู่ในเอ่อในซิมนะสี่คะแนนนะครับหรือว่าใช้ สิทธิ์อย่างอื่นในการลิงก์นะครับก็คือต้องเข้าไปใน My ais นะฮะหลังจากนั้นก็กรอกพวกรหัสของบางจาก Citibank หรือว่า K-Point อะไรอย่างเงี้ยนะครับเชื่อมต่อให้มันลิงก์กันหลังจากนั้นก็ถ่ายคะแนนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับแล้วก็ใช้ ais อยู่ก็อย่าลืมใช้ แต้มนะครับในซิมเอาไปแลกมือถือนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าแลกหรอกแต่ก็แลกสิทธิ์ลุ้นนะครับเขาแจกสี่สิบเครื่องนะฮะถ้าเราโชคดีเราอาจจะเป็นหนึ่งในสี่สิบที่ได้ได้โทรศัพท์มือถือนะครับ แต่ว่าถ้าได้แล้วเราต้องเดินทางไปรับเองที่กรุงเทพนะครับผมก็ เคยบอกไปแล้วนะครับแล้วเท่าที่อ่านดูอ่ะก็คือว่าไม่เสียไม่เสียอะไรเลยนะทางบริษัทออกให้นะครับแต่ว่าเราต้องเดินทางเข้าไปรับเองนะครับบริษัทจะออกค่าพวกพวกภาษีหักหน้าที่จ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเท่าที่เฮียเขาเท่าที่เฮียเคยอ่านนะเออแล้วแบบบางคลิปเฮียก็บอกว่าเขาไม่จ่ายให้ที่จริงมันเขาจ่ายให้นะครับอ่าเดี๋ยวขอลองประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอลองดูก่อน อ๋อใช่แล้วครับคือถ้าจับวันที่สิบห้านะเราสามารถไปดูได้นะครับผมถ้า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 ยังไงก็ไปดูกันนะครับเพราะว่าเขาบอกสถานที่ด้วยคือคือเขาจะจับกันที่ เอส ซี Tower นะครับพหลโยธินนะครับประกาศรายชื่อนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับแรกเดือนนี้ประกาศรายชื่อเดือนหน้าวันที่ยี่สิบสองธันวาคมนะครับก็ถ้าใครที่ได้เนี่ยก็จะบริษัทจะรับผิดชอบมูลค่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารางวัลและภาษีหักที่จ่ายให้ก็คือเราได้รับฟรีแต่ว่าเราต้องไปรับเองที่กรุงเทพนะครับผมที่ สามเสนในแขวงพญาไทนะอาคาร ais หนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ได้ มาถามกันว่าเขาแจกจริงหรือเปล่ารู้สึกว่าจะแจกจริงนะแต่ว่าค่อนข้างได้ยากนะครับผมเพราะว่าเอ่ออะไรล่ะเขาเรียก เอ่อคนใช้ ais ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็มีคน ลูกลูกช่องนะครับที่ติดตามหรือว่าเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าได้จริงๆนะครับแต่ว่าเขาก็โทรศัพท์มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าเอ๊ะทำยังไงอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ